มาออกแล้ว ขณะนี้โกไลออนเป็นตัวนำ ขณะนี้ นารีนาถเป็นตัวนำคู่กับ คุณอัคระ โกไลออนเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้าย9นารีนาถเป็นตัวนำคุณอัคระเป็นตัวที่สองโกไลออนที่สาม ที่ป้าย8คุณอัคระเป็นตัวนำนารีนาถเป็นตัวที่สองโกไลออนที่สาม ถัดไปเป็นโกไลออนขณะนี้ที่โค้งป้าย7คุณอัคระเป็นตัวนำโกไลออนเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้โกไลออนเป็นตัวนำแล้ว ที่ป้าย6จะออกทางตรง โกไลออนเป็นตัวนำคุณอัคระเป็นตัวที่สองนารีนาถที่สาม พรพัชชาที่สี่ขณะนี้ โกไลออนเป็นตัวนำอยู่ นารีนาถเป็นตัวที่สองพรพัชชาที่สาม อลอเกินที่สี่ รักปากช่องที่ห้า